หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับประเด็นร้อนหลังเกมแมนยูเต็ดบุกชนะเอซีมิลาน 1-0 ยูเต็ดเล่นไม่ดีเท่าไหร่ได้ประตูชัยประตูเดียวจากปอล ป็อกบาที่ลงมาเปลี่ยนเกมต้นครึ่งหลังปีศาจแดงผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกยูโรปาลีกซีซั่นนี้ได้สำเร็จ พลพรรคผีแดงได้ลุ้นกันต่อช่วงท้ายซีซั่นขอบคุณทุกท่านที่อยู่กันในไลฟ์ภาคมันๆเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเพื่อกำลังเชียร์แบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไป ทุกท่านสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอและต้องไม่พลาดข่าวสารคัดเน้นๆศาสนาแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นแอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับก่อนเริ่มเกมแฟนบอลอย่างเราคงคิดว่าเกมนี้จะสนุกตื่นเต้นเร้าใจลุ้นแบบเข้มข้นได้แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ทั้งสองทีมทำบอลเสียกันเยอะความอ่อนล้าน่าจะส่งผลพอสมควรกับการกรำศึกหนักมายาวนานแมนยูแต่ใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากเกมชนะเวสต์แฮมไม่ได้เปลี่ยนเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวความคาดหวังของแฟนๆนั้นหวังที่จะเห็นทีมเข้ารอบต่อไปเอาชนะทีมแกร่งจากอิตาลีอย่างเอซีมิลานผมจะขอพูดถึงสิ่งดีๆที่เห็นจากเกมนี้ก่อนครับนั่นคือเกมรับที่เป็นรากฐานของฟุตบอลกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์เล่นได้โดดเด่นเหมือนเดิมช่วยซ่อมงานเพื่อนหลายครั้งออกบอลจากแนวหลังได้ดักลูกกลางอากาศได้เกือบหมดแถมยังเป็นผู้นำในการเช็คล้ำหน้ายืนตัวสุดท้ายได้อย่างยอดเยี่ยมและลินเดเลิฟก็เป็นคู่หูที่เข้าขารู้ใจเขาเล่นเนียนกริบเหมือนกันทั้งคู่ทำงานส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้ไม่เหนื่อยมากลินเดเลิฟอ่านเกมได้แบบไร้ที่ติช็อตการจ่ายบอลพลาดกลางสนามของเพื่อนท้ายครึ่งแรกก็หลังสวีเดนใจเย็นไม่ร้อนลนถอยคุมเชิงปิดพื้นที่และเสียบสกัดได้อย่างแม่นยำถือเป็นช็อตที่ยอดเยี่ยมของเขาในเกมนี้อีกคนที่ทำได้ดีไม่แพ้กันคือดีเฮนเดอร์สันที่เซฟทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังช็อตจังๆของพระเจ้าซลาตันอิบราฮิโมวิชที่หม่งเต็มๆแต่ดีนปัดทิ้งไปได้ถือเป็นช็อตที่โดนใจของพวกเราเหล่าพลพรรคผีแดง วันนี้มิลานมีโอกาสยิงไปทั้งหมด 15 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้ง ยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษเลยการขึ้นเกมด้านข้างลุคชอเป็นคนที่ทำได้ดีครับและรักษามาตรฐานที่เขาเคยทำได้ก่อนหน้านี้เอาไว้ชอดูฟิตกว่าเพื่อนๆหลายๆคนขึ้นสุดลงสุดและเปิดพื้นที่ด้านข้างได้เยอะ ไม่แปลกใจที่เขากลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งในชุดล่าสุดจากการประกาศของเกเรต เซาเกต แบ็กอีกฝั่งอย่างบิซาก้ารับผิดชอบหน้าที่เกมรับเป็นหลักก่อนเพราะต้องเจอกับเตโอ เอร์นันเดสที่เติมสูงขึ้นมาด้วย พร้อมเติมขึ้นมาเจาะและครอสบอลอยู่ตลอด สิ่งดีๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาในเกมนี้และแฟนๆคงจะดีใจไม่น้อยนั่นคือการกลับมาของปอลบิวป็อกบาถูกเปลี่ยนตัวแทนแรดฟอร์ดที่มีการบาดเจ็บ โซชาไม่อยากเสี่ยงจึงถอดไปพัก โอเล่หวังว่าแรชชี่จะไม่เป็นอะไรมาก คู่หูป็อกบาและบูโน่ได้ผนึกกำลังกันอีกครั้ง ปอลเล่นตำแหน่งปีกซ้ายตามหน้ากระดาษทำเกมแดนกลางให้สมดุลยิ่งขึ้น เก็บบอลไว้กับตัว ให้บอลได้เปรียบ คุมจังหวะเกมตามสไตล์ ซึ่งประตูที่ยิงได้ต้องบอกว่ายิงได้สมเป็นระดับ World Class ซัดแสกหน้าดอนนารุม่าผู้รักษาประตูฝีมือดีชาวอิตาลี การลงมาของปอลป็อกบาตั้งแต่ต้นครึ่งหลังถือเป็นจุดเปลี่ยนของเกม จากที่ยูไนเต็ดเล่นไม่ต่อเนื่องในครึ่งแรก ครึ่งหลังครองบอลได้ดีขึ้นบรูโน่มีตัวคอยมาเชื่อม ขยับเคลื่อนที่เข้าขารู้ใจกัน และสิ่งที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างคือทั้งคู่ลงมาช่วยเกมรับด้วย ความใหญ่ของปอลนั้นมีประโยชน์มากๆกับแรงปะทะ ที่ต้องดวลกับเมสซิเย่และเมอิเต้มิดฟิลด์คู่กลางจอมถึกของมิลาน สู้ได้แบบไม่เป็นรอง เป็นการกลับมาที่ทันเวลาพอดีในเกมสำคัญนัดชี้ชะตา โซชาพูดถึงฟอร์มการเล่นของป็อกบาว่าแน่นอนเราดีใจมากกับการเข้ารอบ เราผ่านรอบที่ยากมากกับคู่ต่อสู้ที่เป็นยอดทีม เราชนะและเก็บคลีนชีทได้ดีนสันเซฟสุดยอดในช่วงท้าย และผมก็พอใจกับการเล่นเกมรับของทุกคน เราคิดถึงปอลป็อกบามากๆ เขาหายไปเกือบ2 เดือน และทุกทีมก็คงคิดถึงการมีนักเตะแบบเขา เขาสำคัญต่อพวกเราจริงๆ ป็อกบาช่วยเราไว้ได้เยอะมาก สร้างความแตกต่างให้กับสโมสรได้ การทำงานในแดนหน้าจะต้องพูดถึงกรีนวูดด้วยครับ ที่พยายามเคลื่อนที่หาช่องเก็บบอลอยู่ตลอด ทั้งในเวลาที่โดดเดี่ยว และมีเพื่อนเติมขึ้นมานับตั้งแต่มักเซลและคาวานี่เจ็บไปกรีนวูดได้ลงต่อเนื่อง มีประโยชน์กับการสร้างความอันตรายในกรอบเขตโทษพลิกหาจังหวะยิงได้ หรือแม้แต่ทางตัวไปริมเส้น กองหน้าดาวรุ่งไม่ได้ยืนค้ำด้านบนอย่างเดียว แต่ยังไปล้วงต่ำเพื่อพาบอลขึ้นมาเอง แม้จะไม่มีประตูแต่ก็มีประโยชน์กับการสร้างเกมรุกของปีศาจแดง มาถึงสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อและยังไม่ดีเท่าไหร่ สกอตแม็กโทมิเน่และเฟร็ดวิ่งเยอะและแย่งบอลได้ก็จริง แต่การจ่ายบอลไม่ดีเอาซะเลย ทั้งบอลที่เด็ดที่ขาด การให้บอลง่ายๆ หรือแม้แต่การเปลี่ยนจากรับเป็นรุก บางจังหวะเพื่อนเติมขึ้นไปบุกแล้ว แบ็กสองฝั่งก็ดันขึ้นแล้ว ตัวรุกข้างบนพร้อมโจมตี แต่เสียบอลกลางทางทำให้ภาระต้องตกไปอยู่ที่ลินเดเลิฟกับกัปตัน แต่วันนี้มิลานก็จ่ายบอลเสียเยอะเช่นกันครับทำให้เกมทั้งสองฝั่งในครึ่งแรกดูเหนื่อยไปทั้งคู่ ไปไม่สุดทั้งสองทีม จนต้องปรับแก้ระหว่างพักครึ่ง 45 ที่สุดท้ายยูไนเต็ดเล่นให้ช้าลงเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความแน่นอน สมดุลในแดนกลางไม่เสียไป แล้วก็จ่ายบอลเท้าสู่เท้าให้ตรงตัวไม่จ่ายเผื่อ อีกคนที่ต้องพูดถึงเลยคือแดนเจมส์ที่ทัวร์ลงอย่างชัดเจน ต้องทำให้ดีกว่านี้ในเกมต่อๆไปครับ ปีกทีมชาติเวลส์ต้องปรับการจ่ายบอลให้ง่ายขึ้น วิ่งและชำเลืองมองเพื่อนบ้างอย่าก้มหน้าก้มตาเลี้ยงอย่างเดียว เจมมีสปีดความรวดเร็วที่เป็นจุดเด่นอยู่แล้ว แต่เรื่องการตัดสินใจวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล และการเล่นเป็นทีมคือสิ่งที่โอเล่อาจจะต้องกำชับมากขึ้น เพื่อให้เขาดีกว่านี้ ถ้าปรับเรื่องดังกล่าวได้ เจมส์จะเป็นปีกที่ครบเครื่องและมีวิธีการเล่นที่หลากหลายมากขึ้น ภาพน่ารักๆหลายภาพหลังจบเกมบ่งบอกถึงความรู้สึกของนักเตะได้เป็นอย่างดีครับลินเดเลิฟและป็อกบา2คนที่เล่นได้โดดเด่นกอดคอคุยกัน กับการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในเกมยาก และชนะมิลานที่ซานซีโร่ ช็อตเซฟสวยๆของดีเฮนเดอร์สันที่ยังติดตาตรึงใจพวกเรา ถ้าลูกนี้เข้าไป พลพรรคผีแดงอาจจะต้องเชียร์กันจนถึงเช้าในช่วงต่อเวลาพิเศษ และภาพที่ผมประทับใจที่สุดครับ รอยยิ้มจากผู้ชายที่ยิงประตูให้กับปีศาจแดงผ่านเข้าสู่รอบยูโรปาลีกโดยรูปเกมที่ไม่สวยงามนัก กับความรู้สึกของอีกคนที่แบกทีมมาทั้งฤดูกาลอ่อนล้าเต็มที ร่างกายอาจจะอยากพักเหลือเกิน แต่หัวใจนักสู้ไม่เคยจางหายไป จากเขาสักวินาทีที่ลงสู่สนามพลพรรคผีแดงได้ทั้งคู่กลับมาผนึกกำลังร่วมกันอีกครั้ง แค่มองตาก็เข้าขารู้ใจ ไม่ว่าจะเคลื่อนที่ไปที่ไหนหรือทำอะไร ก็ทำเต็มที่เพื่อสโมสรที่รัก แต่การกลับมาของปอล ป็อกบามิดฟิลด์แชมป์โลก และบรูโน่ แฟร์นันเดสห้องเครื่องที่แบกเกมรุกของยูไนเต็ดมาตลอดทั้งฤดูกาล การจับฉลากประกบคู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 19 มีนาคมเวลา 1 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย สามารถรับชมได้ทาง ufa.com 8 ทีมที่เข้าสู่รอบนี้คือดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชีย สลาเวียปรากจากเช็ก อาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ด2ทีมจากอังกฤษ โรม่าจากอิตาลี อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์ และกรานาดากับบียาร์เรอัลจากสเปน ร่วมรุ้นไปพร้อมๆกันและผนึกกำลังเชียร์แมนยูไนเต็ดแบบเข้มข้นไปกับพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย